อีสานซิตี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม บ่าวยามอีสานซิตี้ครับผม เป็นไดเนาะสบายดีสุผู้สุคนมาเนาะครับพี่น้อง นะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดคือเก่าครับ มื้อนี้ก็มีเหยื่อฮวกนะครับผม มาลองเหยื่อฮวกครับ หรือลูกออสนะครับ นะครับผมเป็นฮวกกบนะครับ อู้อู้อู้โดดออก มาลองกันครับ เอายำสิมานหัวมันครับพี่น้องครับ มามคำครับก็เลยเตรียมมาแวดมาพร้อม นะครับชมบรรยากาศใส่ฮวกนะครับ ที่การเกาะฮวกครับผมที่เกาะทั้งหางนะครับ ลูกออสนะครับ นะครับ เพื่อให้มันดิ้นนะครับ นี่ได้ประมาณนี้ครับ ใส่เลยครับผม ที่การใส่ก็สิใส่เลยใส่ให้มันเหนือน้ำจังหน่อยครับ เพื่อไว้มันตาย ให้มันดิ้นครับ ย่านแต่ปลาโดแล้วครับพี่น้องมากวนก่อน น้องนี่ปลาโดมันหลาย ปลาโดน้อยกำลังเห่า อืมเรียบร้อยครับ ประมาณนี้นะครับ หลังต่อไปครับผม บ่าวยำก็สิไปใส่ไปเลยครับ มื้อนี้มาลองครับผม ลองเหยื่อฮวก ครับ ครับผมเรียบร้อย ใส่เลย ครับ ครับ เรียบร้อยนะครับหนึ่งหลังครับ ประมาณนี้ครับผม หลังต่อไปครับ ชมบรรยากาศยามมื้อแลงครับผม ค่ำมาแล้ว ก็ออกหาอยากหากินเหมือนเก่าเหมือนเคยนะครับบ่าวเยี่ยมก็หาอยากหากินเก่าครับผม ค่ำมาแลงมาครับ หาใส่เบ็ดนะครับ ใส่เบ็ด ใส่มอง เอา ใส่เหยื่อเขียดเนี่ย เหยื่อฮวกเนี่ยครับ เหยื่อเขียดเนี่ยเหยื่อฮวกเนี่ย มันนี่ร้องฮวกนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็สิดิ้นครับผมปลาก็สิมาแล้วครับวันนี้ เอา มาเด้อปลาเอ้ย นี่มีเงี้ยหวกเด้อ ผู้ใดมักชมบรรยากาศใส่เบ็ดนะครับเด้อ มองช่องเบ้าแยมนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้เบ้าแยมได้พี่น้องเด้อ นี่ ครับ เรียบร้อยนะครับ ใส่เลยครับหวานครับ ใส่เลย ปั๊บ ให้เนื้อน้ำจากไม้ครับผม ฮวกสิเริ่มทำงานแล้วครับ จากน้อยปลาเห็นปลาก็มาแล้วครับผมเนี่ย เผาใส่ก่อนครับมันสิคำครับผม เหยื่อฮวก ต้องใส่ เวลาค่ำๆนะครับ เพื่อไม่ให้ฮวกมันตายนะครับเพื่อจะให้ฮวกมันดิ้นครับผม เพราะช่วงนี้อากาศร้อน เราต้องรอให้มันเย็นก่อน เดี๋ยวเบ้ายามไม่ใส่ไปเรื่อยก่อนครับผมเดี๋ยวมันจะค่ำเนาะพี่น้องเนาะ เอา จะเมืองกันมือแรงครับผม คันมือแรงไม่ได้ก็ฝุ่นละเบ้ายามก็ที่ พยายามย้ำเศร้าเท่เดียว สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับผม มาลุ้นน้ำกันครับ ยามเบ็ดนะครับ มาเมืองน้ำกันครับเหยื่อฮวกเขาสิเป็นจังไดครับสิหมานโฮหมานครับพี่น้องครับ ไปเลยครับบ่าวยามสิพา ยามเบ็ดตอนเช้านะครับ สวัสดีแฟนคลับสุภูสุคนนะครับผมมื้อนี้ยามเบ็ดกับบ่าวยามเด้อไปไปไป ไปน้ำกันครับ นะครับหลังแรกครับผม มิดแคท นะครับ เหยื่อหมดนะครับ เหยื่อหมดเหยื่อหมด ไม่ถูกไม่ถูก อันนี้เขาก็สิเอาคู่นะครับเอาคู่มาใส่ฮวก ตัวที่มันบ่ตายครับเอาจะใส่มือไหมเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยเอาแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับผมปลาช่อน ปลาคอครับปลาคอ นะครับ ปลาคอปลาคอครับ อีกแล้วครับหนึ่ง หนึ่งตัวตัวแรกแห้งมันนะครับผม โอ้โอ้ นี่ ปลาช่อนปลาช่อน ตัวแรกแหกมันครับผมปลาติดจนว่าไอ้เบ็ด เนี่ย แสดงว่าติดโดนนั่นเนี่ยครับ ว่าเมื่อคืนนี่เบ้าแยมไม่ได้มายามเนาะครับ เบ็ดหยอดปอดเลย ดีอยูนบ่ขาดครับผมโอ้เบ็ดเสียเลยครับ แสดงว่าดิ้นแต่เมื่อคืนนี่แหละ เพราะว่าผมบ่ได้มายามตอนกลางคืนนะครับ ผมไม่ได้มายามตอนกลางคืนก็เลย อาจจะติดแต่โดนผลแล้วนี่ เนื่องจากร่องรอยเราเบ็ดมัน <laughs> ดิ้นจนว่าพอแห้งแล้ว <laughs> เอาตัวแรกครับผมตัวแรกแห้งมันครับเช้านี้ครับผม ปลาคอนะครับ เหยื่อฮวกทำผลงานได้หนึ่งตัวแล้วนะครับผม เอา ลุ้นกันไปยาวๆครับ ตามไปเรื่อยครับผม เช้านี่ก็หมานไปแล้วโอ้ย หลังนี้ก็ฮวก นี่ก็ฮวกมันได้ตายนะครับ ผมก็สิเก็บไว้ถ้าใส่อีก อดเอาไว้ถ้าใส่อีก นะครับ งานต่อไปครับ บ่ถือครับ บ่หมดครับหมดว่าได้ตายเสีย เก็บไว้ใส่อีกครับผม เก็บไว้ใส่อีก อากาศดีครับผมอากาศตอนเช้าๆครับ อากาศพอดีพอดีเย็นสบายเลยครับ โอ้ยคือเงียบท่านน้อง มันจะได้ตัวเดียวเลยเนาะพี่น้อง ครับ หมดนะครับ เอาฮวกนี่ว่าไปรอบปลาโด ปลาโดน้อยหลาย ปลาโดกวนเบ็ดหลายครับ โอ้ย บ่ถือครับ ไม่มีเลย หมดครับ มีแท้ ไป เดินกันต่อนะครับ สงครามยังไม่จบนะครับ อย่าเพิ่งนับศพทหาร <laughs> พระเจ้าว่าเอ้า นี่ครับนี่ครับแม่นบ่เนาะนี่ ข้างหลังนี่ครับผม เอาแล้วครับ ดุนกันครับผม ตัวใหญ่เท่าไหร่ครับผมนี่ครับมังเบ็ด เบ็ดหมูบเลยนะครับ มีดินเล็กน้อยครับผม มึงน้ำกันครับมันอยู่ตอนนี้มันอยู่ในจอกครับนั่นนั่น นะครับ เอาดูน้ำกันครับผม ตัวใหญ่เท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะอึ๊บ อุ๊บโอ้ ไงครับ <laughs> เออ หนึ่งตัว สุดยอดสุดยอด เอา ตัวที่สองครับผม ตัวที่สองนะครับ ปลาช่อนเหมือนเก่าโอ้ตัวนี้กินเลิกครับ ตัวนี้กินเลิกเลยครับผมบดบ่ได้แท้ คืนเบ็ดเลิกพด ตัวที่สองนะครับผม เบ้ายำกับเมีย <laughs> ย่างมาใกล้เติบแล้ว ผลงานเงี้ยหัวครับผมก็นำเสนอนะครับ ผู้ใดอยากใส่เบ็ดหน้าแรงนะครับ ก็มีฮวกอยู่ครับผมแน่นอนนะครับ ชัวร์แล้วครับสองตัวถือว่าสุดยอดฮวกนะครับผมเป็นฮวกกบ ไปหาซื้อตามที่เพิ่นไหนเลี้ยงกบนะครับ ช่วงนี้ก็สิมีฮวกครับเพราะว่าเพิ่นเพาะขาย อ่ะสองตัวนะครับ รุ่นเดียวกันเลย นะครับ สูสีครับ รุ่นกันต่อครับผม สองตัวแล้ว ห้องท้องแล้วครับสองตัวแล้ว พอใจแล้วครับเศร้านี่ <laughs> สองตัวพอใจแล้วว่าแยมได้สองตัวแล้วครับ ไปลุ้นกันครับ เมื่อคืนลมมันแห้งนะครับ จอกมันพัดเข้ามาข้างฟัง ไม่ได้มายาม บางหลัง ไอ้ฮวกมันก็ขึ้นอยู่ทั้งจอก มันก็บ่ถือ พระเจ้าใส่อันอีโง่ตัวนี้ หลังนี้ก็หมด หลังนี้หมดนะครับ มา ตามเสียงสีแสง วันเจ้าแต่งอ้ายมาช่วยงาน ได้สองตัวแล้วครับผมพอใจแล้ว <laughs> ยังย่านบ่ได้อยู่ครับ ดีแล้วนะครับสองตัว พยายามไปเรื่อยครับผม โอ้มังหลังนี่ครับ ทรงหมูหมู เหมือนจะหมูหมู ถึงอย่างมาแล้วพี่น้อย อุ้ยครับเอาแล้วครับปลาคอผม มาอีกแล้วครับหนึ่งตัว วู้ โยโย่ ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามแล้วพี่น้อง นะครับ ตัวที่สาม ฮวก <laughs> นะครับโอ้ นำเสนอนะครับพี่ว่า เงี้ยฮวกนะครับ สุดยอด ตัวที่สามครับผม ยามไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ครับพี่น้อง สามตัวแล้ว นี่ครับ ดูผลงานนะครับสามตัว มาแล้วครับสามตัว ยังมีอีกครับผม ยังอีกหลายลังครับ เดี๋ยวเบายำสิพา ยามไปเรื่อยครับ มีเฮมีเฮ โอ้ แบบนี้ต้อง บอกว่าฮวกฮวกฮวก <laughs> เจ๋ว มา อย่าฮวกครับอย่าฮวก นำเสนอ วันนี้ละแม่ค้าได้ขายฮวกวันนี้ละ เพิ่นไปขายฮวกอยู่ตลาดไหมครับ ถามมาย้ายมา ขายฮวกซุมือบ่บ่ย้ายหวกกมาสั่น บ่ใครมีคนซื้อให้เรา บัดนี้ละ เบ้ายำได้ปลา สิไปบอกเขาเจ้าว่าโอ้ช่วงนี้เงี้ยฮวกนี่สุดยอดเลยเอาปลาไปอ้างเพิ่นนะครับ เดี๋ยวจากน้อยคนกำลังไปซื้อฮวกน้ำเราเพราะให้เราได้ขายนะครับ โฆษณาฮวกให้ยายพ่อฮวก <laughs> โอ้ย เมียครับ หลังนี้ว่ายังไง หลังนี้ก็บ่ถือ หลังนี้ก็บ่ถือ โอ้โห บ่ถูกบ่ถูก ไป เดินกันต่อ หลังนี้ว่าจังไดน้อ โอ้ยจอกมันปิวมาครับ โอ้ผุลมซะละ คันได้มายามยามเมื่อคืนน่ะมันคือสิคือ ผมไม่ได้ออกมา ยามตอนเช้าเลยครับ หลังนี้เป็นไงนี่ ก็ต้องมาหมุบ บ่มีเหตุการณ์นะครับ ไม่มีอะไรเลย โอ้ บรรยากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศแบบอีสานอีสาน อีสานซิตี้ <laughs> โอ้ย ม่วนหลาย <laughs> เบิ่งคลิปเบ้ายำก็ขอให้มีความสุขนะครับเด้อ เบ้ายำก็เว้าอยู่ผู้เดียวจังซี่ล่ะครับ เฮฮา <laughs> ยิ้มมาละนิดจิตแจ่มใสนะครับ เอ้ยหลังนี้ก็บ่ถือ น้องนี่ก็ปลาโดหลายหลายครับผม เบ้ายำก็มาตก ลูกมันไปให้เพิ่นเลี้ยงอยู่ รับประกันหลายครับแต่แม่มันนี่บ่ใครได้ครับตัวใหญ่ก็บ่ใครได้ จักมันไปอยู่ไสบุ มันอาจสิเข้าซ่าครับ บ่ทันปลาน้อย ปลาน้อยเข้าก่อน ปลาใหญ่เลยบ่มีโอกาสเข้าโอ้ย ครับผมผมพยายามมาจนหมดแล้วครับพี่น้องครับ เช้านี้ก็ได้มาสามตัวนะครับ ใส่พอดีพอดีเลยนะครับใส่งามๆเลยครับผม ตัวพอดีพอดีปลาคอใหญ่เฮา สามตัว นะครับผม นี่ สามตัว นะครับ สุดยอดเลยนะครับ ปลาคอเฮา ผู้ใดมักบรรยากาศใส่เบ็ดนะครับ ช่วงนี้หน้านี้ครับผมหน้าแล้งเขาก็สิหาเหยื่อยากจากน้อยนะครับ ผมก็ไปซื้อฮวกมานะครับ จากตลาด ตลาดเพิ่นมาขายยามมื้อแลงตลาดบ้านเขาครับ ตลาดแลงได้ฮวกมานะพี่น้องนะครับ ใส่งามๆเลยนะครับ พระเอกของเราครับผม พระเอกของเราวันนี้นะครับฮวกนะครับโอ้ย <laughs> โดดลงแล้วว่าจะให้โชว์พี่โชว์น้องมันก็จะเฝ้าโดดไหลแม่จะเฝ้าโอ้ยเอาเอาให้พี่น้องมันก่อนเนี่ย <laughs> นี่ครับพระเอกของเขาเล่นตัวเล่นตัวนะครับ โดดนี้จะหนากล้องเนี่ยเอานะครับฮวกนะครับก็เลือกซุ้มที่มันขาบ่ออกหลายนะครับ ถ้าตัวใดที่มันขาหลายปลาก็บ่อยากกิน ตัวที่มันออกขาหน้านะครับก็ให้แม่ค้าเพิ่นเรียกให้นะว่าอย่าเอาตัวที่มันนั่นนั่นหลายซุ้มนี้มันออกขาแล้วครับ ออกขาหน้าขาหลัง มันจะบ่คายกินครับ ส่วนมากมันจะกินพวกนี้ครับ พวกที่มีแต่ขาหลังนะครับนะครับใช่ละแต่ขาหลังซุ้มนี้สีอ่อนๆอยู่ครับปลามากครับผม ซุ้มขาลายปลาก็บ่กินปานใดสำหรับคลิปใส่เบ็ดเหยื่อฮวกมื้อนี้ครับผมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวแหยมเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งกันเด้อครับสำหรับทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวแหยมครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีนะครับผม นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เงินหมื่นเสีย <laughs> ให้เงินแสนมาแทนนะครับ <laughs> เอานี่บ่าวแหยมก็ลำลาพาจากนะครับผมบ่าวยำขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพบกันคลิปหน้านะครับผมปลาคอมันนี่ก็เออจัดไปสามตัวใหญ่ๆเป้งๆนะครับ